โอเค มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันเลยเนาะสำหรับ tier list ที่จะมีการแจก tier สี่ ครั้งแรกของเกมนะครับผม ก็รายชื่อออกมาแล้วนะผมก็ตามนี้เลยนะครับผมจะมีทั้งหมด กี่ตัววะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตัวนะครับผมมีทั้งหมด สิบสี่ ตัวตามนี้เลยนะครับผม Iron Man Moon Knight Thor Storm Hulk Black Widow Venom Black Bolt กัปตันอเมริกา Shadow Shell Spider-Man Ant-Man Doc Ock แล้วก็ Sharon นะครับผม ก็นะผมเดี๋ยวเราจะ พูดถึงตัวละครทุกตัว แล้วก็ผมจะจัด tier list ตามที่แบบเออลองเล่นมาทั้งหมดแล้วนะผมว่าเป็นยังไงบ้าง มีสาม tier ง่ายๆครับผมโคตรดีคือ มีประโยชน์แน่นอน หรือไม่ก็แบบ มันเหมาะสำหรับมือใหม่ หรือยังเป็น meta อยู่อะไรประมาณนี้ครับผม แต่ส่วนใหญ่เป็นเป็นตัวละครที่แบบมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับผมสำหรับผมนะสำหรับผมที่แบบเออคิดที่แบบลองเล่นไปแล้วนะครับผม มีประโยชน์นะครับ พอได้คือ ถ้าเกิดว่า แกเลือกโคตรดีไปแล้ว ก็เลือกพอได้ก็ได้ครับผม เพราะว่าตัวตัวละครอยู่ใน tier พอได้มันถือว่า มันยังพอใช้งานได้อยู่นะครับผมแต่มันไม่ใช่ตัวละคร first pick สำหรับตัวที่แบบต้องเลือกอ่ะเออไม่ไม่งงเนาะตัวเหลือค่อยเลือกอ่ะอันนี้อันนี้คือเอาง่ายคือว่าไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้นะครับผมไม่ไม่ต้องเลือกเลยก็ยิ่งดีนะครับผมเออพูดง่ายแค่นี้เลยนะครับผม คนที่ติดตามผมอยู่นะครับผมใครที่ยังไม่รู้นะผมผมมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะผมถ้าใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะผมก็สามารถสมัครได้นะผมราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับผมจะมีอีโมจิพิเศษแล้วก็มีเอ่อตราพิเศษสำหรับเอ่อช่องของผมด้วยนะครับผมใครที่อยากสมัครสมาชิกสมัครได้เลยห้าสิบบาทครับผมแล้วก็ขอบคุณเอ่อสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผมที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ โอเคมาทีละตัวเลยนะครับผม ผมพูดสรรพคุณทั้งหมด และก็ tier นะครับผม เริ่มตัวแรก Iron Man Iron Man เป็นตัว Iron Man เป็นตัวตีบอสช่วงเริ่มต้นที่ดีมาก แต่ข้อเสียคือมันได้แค่ตีบอสเริ่มต้นเท่านั้น นะครับผมแต่ว่าถามว่าแรงไหมมันแรงครับผม มันแรงครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะฉะนั้น Iron Man อยู่ tier พอได้นะครับผม Moon Knight เป็นตัวละครที่เป็นอดีต meta เอ บี เอ็กซ์ นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่มีงานทำนะครับผมแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าเทียบกับตัวในนี้นะครับผมมีตัวละครที่ดีกว่าก็คือ Venom นะครับผมเพราะฉะนั้น ตัวเหลือค่อยจัดนะครับผมแค่เลยนะครับ ทอ เป็นตัวละครเริ่มต้นที่ดีเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับผม หลากหลายแล้วก็ หลากหลายที่นี่หมายถึงหลากหลายในแง่ของ พี วี อี นะครับผม ก็คือสามารถเล่น Dispatch ได้ ตีบอส Legend ได้ ตีบอสยักษ์ได้ เล่น เอ บี แอล ได้นิดหน่อยนะ เอ บี แอล ได้นิดหน่อยนะครับผม เออ แบบพร้อมขำอะไรมาเนี้ย แต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ดีมาก อ่ะ Dimension Rift ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดเป็นมือใหม่แบบมือใหม่จ๋าๆเลย มันดีกว่า Iron Man แน่นอน เพราะฉะนั้นอยู่ที่ tier โคตรดีครับผม Storm นะครับผม ส่วนตัวมองว่าเป็น support ที่ดีนะครับผม เป็น support ที่ดี ถ้าเกิดว่าคุณมียูนิฟอร์มเทศกาลนะ เป็น support ที่ดี แต่ถ้าคุณไม่มียูนิฟอร์มเทศกาลเลยนะครับผม มันจะอยู่ tier นี้นะครับผม แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมียูนิฟอร์มเทศกาลเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับผม ผมเลยมองว่าอยู่ที่ tier พอได้อยู่ เพราะว่ามัน support ที่โอเคอยู่นะครับผม เป็น support ที่โอเคอยู่ เอาไว้เล่นใน World Boss Legend Plus นะครับผม World Boss Legend Plus เอาไว้เล่นคู่กับทอหรือเล่นคู่กับ Ghost Rider เล่นคู่กับ Jean Grey เล่นคู่กับ Psylocke เล่นคู่กับ Luna ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ support นะ ฮักเป็นตัวละคร เป็น meta X เอ บี แอล นะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครที่ถึงแม้ว่าจะคิดคำนวณจากเลือดแล้วปั้นยากก็ตาม แต่ว่าถ้าคุณปั้นดีๆแล้วอ่ะผมมองว่ามันสามารถ เล่นได้ทั้งช่วงแบบกลางเกมยันท้ายเกมเลยได้นะครับผม ถึงแม้ว่าจะมี Kingpin แล้วก็เหอะ แต่ว่า ฮักยังมีอีกตัวละครหนึ่งที่สามารถ อยู่ meta ได้ก็คือ Abomination แต่นั่นแหละครับผม ถ้าคุณไม่มี Abomination ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้า คุณมี Abomination แล้วก็อยู่ tier โคตรดี ฮัก พี วี พี อกมันก็เฉยๆ นะครับผม มันแค่พอได้ แต่ว่ามันต้องปั้นเลือดแน่นมากๆครับผม เออ ถึงจะแบบประสิทธิภาพได้โอเคนะ Black Widow Black Widow ตอนณตอนนี้ผมเป็นตัวละคร พี วี พี เต็มตัวแล้วนะครับผม แต่ว่าเป็นตัวละคร พี วี พี ที่มีเงื่อนไขพิเศษนิดนึงก็คือ นางต้องมี Agent Venom นะครับผม นางต้องต้องมี Agent Venom ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มี Agent Venom ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมก็คงได้ต้องอยู่ tier ตัวเหลือค่อยเลือกนะครับผม แต่ถ้าคุณมี Agent Venom และมี Artifact Agent Venom อยู่แล้วนะครับผมก็อยู่ tier พอได้นะครับ Venom นี่คือตัวตีบอสที่ส่วนตัวมองว่าดีที่สุดนะครับผม ลองลงมาจาก Ghost กับ Jean Grey นะครับผม แต่ว่าอย่าลืมนะว่า Jean Grey มันต้องปลด แพ็ก Deluxe ก่อน Ghost Rider ต้องมีฟอร์มเทศกาลด้วยนะครับผม ซึ่งสองตัวนั้นอ่ะวิธีหามันค่อนข้างยากพอสมควร เพราะฉะนั้นผมให้ choice ที่สามก็คือ Venom นะครับผม Venom เป็นหนึ่งอีกหนึ่งตัวละครที่ตีบอสโคตรดีนะครับผม สามารถตบ เป็น top สาม top สามตีบอสดอมมูได้นะครับผม ส่วนตัวนะ แล้วก็ปั้นง่าย ปั้น stat ง่ายนะครับผม ตัวละครนี้ใช้ มินิม่วงเล่นได้เลยนะครับผม แน่นอนโคตรดี โคตรดีแน่นอนนะครับผม Black Bolt ณตอนนี้ไม่มีงานทำแล้วด้วย แล้วก็ถึงแม้ว่ามียูนิฟอร์มเทศกาลมาหนุนนำก็เหอะ มันก็ไม่ช่วยให้ Black Bolt เก่งขึ้นเลยนะครับผม เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวละครใหม่ๆ มันมาขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้น Black Bolt มันไม่ควรไม่มันไม่น่าเลือกพูดง่ายๆครับผมอ่ะก็อยู่ tier นี้ครับผมตัวเหลือค่อยจัดนะครับผม กัปตันอเมริกาตัวเนี้ยยูยูใหม่เป็นซอมบี้ถือว่าเป็นการยกระดับกัปตันอเมริกาให้เป็นตัวละคร พี วี พี ได้ดีมากนะครับผม แต่ว่าย้ำก่อนว่ากัปตันมันต้องมี Weapon Hex นะครับผม ถ้าไม่มี Weapon Hex และยูนิฟอร์มเทศกาลด้วย กัปตันอเมริกาจะเฉยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นผมให้อยู่ tier พอได้นะครับผม เป็นตัวละครที่โอเคอยู่นะครับ Shadow Shell ไม่มีงานทำแล้วนะครับผม แล้วก็ถึงแม้ว่าเห็นคนใช้ใน โอ บี แต่ว่าเอาจริง โอ บี ก็ไม่มีคนใช้แล้วเหมือนกันนะครับผม อ่ะก็ใช้ก็อยู่ที่ tier ตัวเหลือค่อยเลือกแล้วกันนะครับผม Spider-Man กรณีเดียวกับ Black Widow ครับผม ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Agent Venom นะครับผม Spider-Man จะรีดประสิทธิภาพได้ยากมากๆครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อยู่ tier พอได้นะครับผม ก็คือเป็นตัว พี วี พี อ่ะ พูดง่ายเป็นตัว พี วี พี เหมือนกับ Black Widow เลยนะครับผม Ant-Man ผมเฉยๆแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีงานให้ทำใน เอ ซี ก็เหอะนะครับผม แต่ว่ามันก็แค่ เอ ซี นะครับผม แค่เลยนะครับ ก็อยู่ที่ tier นี้ตัวเลยค่อยจัดนะครับ Doc Ock นะครับผม Doc Ock เอาจริงอ่ะ ถ้าเกิดว่ามีฮักแล้วก็ไม่จำเป็นก็ได้ แต่ว่าเท่าที่ผมแบบไปหามานะ ก็คือ Doc Ock มันสามารถเล่นใน World Boss ได้อยู่นิดนึงนะกำลังคิดอยู่ว่าอยู่พอได้ไหมหรือว่าไม่จำเป็นต้องเลือก พอได้ก็ได้ มันไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่อ่ะเออ มันอยู่ tier พอได้ก็ได้ เออ มันก็แบบถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจทำฮักอะไรมาเนี่ย จริงๆ อีกมีอีก choice หนึ่งคือ Kingpin นะ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการตัวตีบอสอะไรมาเนี้ยตัวตีบอสเพิ่มเพิ่มเติมเข้ามาด้วย Doc Ock ก็ได้นะครับผมแบบเสริมทัพไว้ไว้ไต่ชั้นบอส legend อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็อยู่ tier พอได้แล้วกัน ชาลอนสุดท้าย ตัวอวยซะด้วยดิ ตัวโดยตัวอวยซะด้วยดิ แต่ว่านั่นแหละ ตัวเหลือค่อยจัดนะครับผม มันใช้งานยากเกินไปในการตีบอสนะครับผม ในการตีบอสมันใช้งานยากจนเกินไป ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบตีบอสจริงๆนะ ไปไปปั้นไอรอนแมนซะดีกว่านะครับผม หรือไม่ก็ทอดีกว่านะครับผมอะไรมานี้เนาะ ชาลอนน่ะ นอกจากจะมียูนิฟอร์มเทศกาลด้วย มันต้องมีฝีมือมาก มันต้องมีฝีมือด้วยครับผมพูดง่ายเนาะ เออ ประมาณนี้นะครับ tier list ตัวเลือก tier C นะครับผม ประมาณนี้มีใครมีคำถามอะไรไหมนะครับ